กับข้าวลูกน้องนั่งขัดเบิดล่ะ
เอาน้ำยาโอ้น้ำยาเบิดวางหมื่นนี่แหละ
เออกูว่า
ตั้งอีกตั้งอีกให้มันงามบ่ตั้งอีกเบิ่งข้างล่าง
ว่ามันขัดเอาของกูเอาโพดแต่ว่ามันบ่นี่กูก็จะเอาแม่นแบบเดิมมันนี่แหละแต่บ่มีเงิน
นี่หกหมื่นจะไปหาใส่ได้
โอ้ยคัดออกแล้วงาม
ตัวนี้มันเป็นเลดบ่
ฮะ
เลดบ่แม่นเหล็กนี่
โอ้ตัวนี้เล็ก
เล็กแต่น้ำเจ้าอันเดียว
เอ็นมันเป็นเหล็กเปลี่ยนไหมลุงเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวกูลงไปยืนบนข้างล่างก่อน
แล้วตั้งมันเหมือนติล่ะ
หน่วยว่ามันหนักมันตั้งดอกตั้งแล้วเรามันขึ้นลงบ่ขึ้นมาบ่ได้
ตั้งมาตั้งมา
กูตก
รถจอดเลยโดม
เออ
ของเจ้าสูงกว่านี้
แม่นบ่
บ่เราดู
ปลาเราบ่ถือใจครับ
คอยดมยาง
สูงอยู่ลุงพี่เพียงเอวข่อยพี่เพียงเอวข่อย มันบ่มีเขาให้เกี่ยวหลายพอเต็มอุ้มมันนั่นดอกเบิ่ง เอามันเป็นเลดอยู่ตัวนี้
เรียนก็จะนอนครับ
เรียบละ
โอ้รถสองล้านกว่า
อืม เบิ่งได้เบาะก็กินขาดละเบิ่ง เบาะครับกินขาดเลย
บอกกูได้ซื้อมาอีกเลย
เมื่อไหร่จะไปขอเขาได้ว่าธรรมดาดิ
ว่าคอนโทรลล่ะเอาจังซี่แหละลุงบ่ต้องแปลงดอกขับได้บ่
ไหน
ขับเป็นบ่
เป็นเบิดละกู
หมู่บ้านเหมือนไปลองโทษนี่โดยน้ำว่าทางใจ
แต่กูบ่ค่อยมัก
อีขัวคือกันน่ะ
กูว่ามันบ่
หัว
กูว่ามันบ่นิ่ง
ฮะ
กูบ่มักกูว่ามันบ่นิ่ง
อืม
ยามมันขึ้นยามมันลงจังซี่เนาะมือมันบ่ได้กายหยังเนาะมันจับจังซี่
อืม
กูบ่ค่อยมัก
ป่าเราสิเปลี่ยนใจแล้วครับบ่อยากขายแล้วครับนี่
ตาย
ขายเอาขายซั่นหกสิบห้า
ถามกู
ผู้ซื้อมาเขาบ่ให้ขายผู้พ่อสิขายอย่างเดียวครับ กลางอุ้มไปแล้วครับ นี่ก็เป็นข้างบนนะครับ
ป้าสนามได้ป้า
ระบบก็ถือว่าโล่งครับนี่เป็นเป็นยังเบียร์พี่ไม้บ่นี่ ตู้พี่ไม้ครับ อืม ชุด ชุดแพร่ก็ง่ายๆสิครับชุดแพร่ บ่ได้มีซับซ้อนหยังมากมายชุดแพร่ แต่คอนโทรล ระบบก็ถือว่าไม่รกครับนี่ไม่รก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตาราง ถังไฮดรอลิกโอ้ถังลมบ่นี่อันนี้ถังลมครับบ่แม่นไฮดรอลิกมีฮอดกันย้อน
บ่น้อยเด้อลูกเกิดอุ้มกันแล้ว
อู้
แต่บ้านเป็นเหรียญ
<laughs> พี ซี วาย ครับ พี ซี วาย เป็น พี ซี วาย ครับ เป็นพรีเซนเตอร์ร้าน พี ซี วาย ครับร้านอะไรแต่ง ปุ่นน่ะมีฮอดรอบ งามอยู่ลุงแต่ว่าสีมันบ่งามนี่แหละ
เออ
สีชมพูไหม
อันถ้ามีว่างามกับเบิดรถซื้อตัวละเว้ย
เออ ขายบ่ขาย <laughs> ผู้พ่อสิขายผู้ลูกบ่ขายเอาเอา
จะถามกูแล้ว ตายไปจวงกูจงไว้ได้อีแก่
มาอีแก่
ให้น้องไป
เพราะว่าอีแก่นี่บ่บ่บ่ซื้อ
แล้วก็ปั่นอีบีมันขับเนี่ย
บอกว่า บอกว่ามึงมาขัดฝาผมเรื่อง คันนี้
ย้ายย้ายทางไม่ไปอยู่หุ่นงามเลย
เดี๋ยวจะทางมันไว้ฟังพี่
อืม
บ่แม่นว่าคันนี้อยู่จะบ่แม่นก็เตะถิ่มอยู่อยู่ทางนั้นบ่แม่นว่า เติมน้ำมันบ่ได้แกว่า
อุ้ยเติมง่ายอยู่ทางนี่ ทางนี้เติมง่ายเด้
ว่าแต่นี่บ้าแม่นแบกเลยแล้วนี่
บ่เวลาปล่อยเขาเด้รถจอดเทียบเด้ แง่เลยเติม เบิดมือบ่เนี่ยเอาทาง ได้เบิดมือบ่
โว้ยก็รถมันประหยัดเนาะรถเบา เมื่อรถรถกูติดขึ้นนี่เงียบปิด
อืม
ดำเรามาแก่ๆเด้เราว่าอุ้มใหญ่ดี
ภาษาอีเพชรเจริญ ว่ามันบักเบียร์เจ้าคันน้อยมากูสิขับแม่นบักคันนั่นน่ะเอาคันนี้บักดำ
เออ
แต่ขนาดครับไงครับไงเบายาง
เออนี่รถใหญ่เราเบิ่งแล้วมันใหญ่เลยเบิ่งแล้วมันใหญ่
ไปแจ็ค
ลุงเหลาเรามักดอกเครื่องสองร้อยแล้วมักเครื่องร้อยเก้าสิบ
ร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดห้านี่แหล้ว
นี่ครับ
ปลาเคืองงามมาด้วย
คันกูไปมันก็ป่ามันนั่นที่แรกกันหน่อยป๊อกป๊อก แต่เล็กก็ไม่ดีเลยมึงอุ้มมึงนี่ไม่ก็ได้เลย
ขายอะไรตัวบ่บ้าน จะว่าอยู่ตะเกียวไหม
เออใช่เลย
ขายยันเด้ข้าวอยู่
นั่นแหละ
ครับ
อืม
บ้าหกสิบห้านี่
มันว่าสามแปดว่า
อันนี้มาเปลี่ยนแต่ลูกปืนครับ
บ่ล้อบ่
เอาไปเช็คใหม่
เห็นมันขับล้อ
อีกนิดหน่อยได้เลย
รถบ่ไหล รถตา
มันตัวหน่อย
ตานั่น
อันนี้สายนั่น
พวกเอ้ยกินข้าว
เดี๋ยวตัวมันตัววิ่งปั๊มได้เพราะวิ่งปั๊มนี่ ยางสา
ดีคันนี้เป็นเกลียวดันครับ เสียเบียร์ว่าหกห้าไปตอนไหนก็ได้ครับเขาจะเมาอยู่แล้วครับหกสิบห้าป้าเราจะปล่อยอย่างเดียวครับ ในกำไรนิดหน่อยเอาเอาอย่างเดียว
เขาก็ซื้อเลย เอาเงินเขาบอก
ตัวเรียนคนบ้านตัว
แต่ผ่านมาเปลี่ยนนี่กู
จะสิไปเปลี่ยนอีหยัง
อืม
อันนี้ว่าก็จะรู้ว่าจะ หาขนาดมาก
เอา
เขาเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันก็ได้อยู่ระบบมันได้อยู่
อืม
ธรรมดา
อันนี้ระบบมันได้อยู่มันสองง่ายอยู่
มันโล่งอยู่ ถือว่าโล่งอยู่
นี่ถือว่าง่ายแล้วนี่เนาะ
อืม
แต่ว่านี้วิธีไม่
หัวหน้ามาตลอดขั้นนี่ผ่าน
เอา
ข้าวเฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวไอ้พวกมันบ่ได้รับจอบได้กับบักหวัง
แกมาแกบอกเก็บเลย
โอ้ยลือทาเลยของโฮมน่ะ
แกว่าบ่ต้องต่อหรอกสางเลยแกว่า
<laughs> ต้องตอก
ไปไปหาพุทธอันรถพุทธยังในดมบอกภาค มึงสาว
ระดับรถอาจารย์ที่มาสู่ลูกศิษย์เก่าๆ
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งวินปั๊มเบิ้งวินปั๊ม
เฮ้ย
ข้างหน้าไปยังไงเนาะข้างหลังนี่เนาะ
เอา
มันตาไปเลย
เท่าใดนี่ เจ็ดครับหยังเจ็ดครับแปดบ่
เจ็ดกับแปดด้วย
แม่นบ่คือเจ็ดครึ่ง
ข้างหน้าแล้วว่าแปด ข้างหน้าแล้วว่าแปดด้วยเลย
ใหญ่อีหลีอู้แปดพุ่นเลยเนาะ
เจ๊นายเบิ่งได้เจ๊อยู่เลย
เปลี่ยนตัวหน้าไหม
เบิ่งเอาเนี่ย
มันสาแห้งนะ
จ้า
ว่าหน้าว่า
จ้าได้เลย แต่เบา
คอนโทรลสิคอนโทรลสิบ่แข็งบ่
เลี้ยวนี่เบาแข็งอยู่
บ่ control สิบ่แข็งจักหน่อยหนึ่ง
แข็งอยู่
รอบมันบ่จัด
จ้า
โอเค
จักครึ่งนิ้วเพราะว่าเนาะหนีกัน อันนี้น้อยครับใหญ่เนาะ
มันเบรกบ่ของมึง
ใส่
มันเบรกบ่
ปั๊มนะ
อืมรถ
บีก
ถ้าเบรกนั่นมันเร็วเกิน
หึ
ล้อปั๊มเร็วเกิน
เร็วคืนกับเบรก
เบรก
จ้าจ้า
มัน
เออ
มันเป็นน้ำตัวนั้นมันน่ะ
ตัวไหน
บักโตอันฝา control มันน่ะ
ไม่หรอกจ้า
มันเปิดมาไง
กูเริ่มอ่านหูแล้ว
หืม
เร็วเกินกับเบรก
อืม
เอาขับน้ำมันเร็วเกินเนาะ
แม่น ตัวนี้ตัวนี้สิ control แข็งแต่ว่าเลี้ยวง่ายเด้อนี่
ดากนี้มันก็ถอดได้เนาะคันถอดถอดออกเลยเลย
เอาแม่นดากออกแล้วไปยังห้องมันตั้งด้วยคุณลุง
คุณยึดว่าน คันแม่น คันแม่นรถไฟว่าได้ไปสอบนะไฟเปลี่ยนก็เราไปเอาคันนี้เลย
ใส่
ถ้ารถไฟไปสอบแล้วซื้อ
อืมมึงก็ให้เราเอาจ่ายไว้อีกแสนกว่า
บ่ของไฟเฮ็ดอย่างดีเนาะ
รถคันนั้น
อืม
รถคันนั้นก็แล่นคือจะรถถังคือมุดๆไป
<laughs>
โอ้เลี้ยววดโอ้ จะจมเว้ย
เลี้ยวนี่ ล้อนี่หมุนอย่างเดียวแล้ว
ว้าวบ่ขาดเก้าตันในรถมึงน่ะ
บ่ขาดหรอก
เก้าตันกว่าแหละ
รถไฟมันใหญ่กว่านี้
มันหึกเนาะสอหนักนำ
โค้งใหญ่กว่านี้ มูนี่ก็เปลี่ยนใหม่เบิดเนาะมูเสานี่ต้องไป
ขยายอีกเด้แม่นบ่
ใส่ขยายดากเปลี่ยนใหม่ไปเลยตะแกรง
ขยายปล่องอีก
มูนี่ใหม่เบิดอ่ะดากเดิมนี่ใหม่เบิดเลย
ไปเอามื้อใดนี่
ว่าอีกสองวันมา
เออ
เสียเงินอีกสองพัน ข่อยแฮงจะยอมเงินข่อยโอ้
ไปฟ้าวไปเอา
อันนี้เดี๋ยวมึงไปก็ซื้อ
เมาบ่
เอารถเจ้าเด้
มา
เออเมาไป
เอารถเจ้าเอา
ไป
พันหนึ่งไปค่าน้ำมันเนาะ
กลับได้บ่
โอ้ยไกลๆหนึ่งเอาสองพันเอาสองพัน
เอาเอาไปจัดไป
เออ สองพันไป
เออไป
เอาเงินมาแล้วเลย
เอออาจจะกระพบเร็วๆเด้อสิไปเอารถแล้ว
มันว่าเจ้าไปเอาเงินหมื่นหนึ่งนำมา
ฮะ
ที่เจ้าไป ว่างไว้เงินหมื่นหนึ่งน่ะ
เออ <laughs> จ้างหมื่นหนึ่งเนาะ ไปวางยาครับเอาพอกันครับ